ทุกคน คือวันนี้นะคะเราจะมาอัดในส่วนของด่าน เก้าสิบบวกบวกแต่สิ่งที่ก่อนจะอัดคลิปทุกคนมันมีเรื่องตกใจเกิดขึ้นค่ะ มันก็คือ เมื่อ สองสาม วันก่อนนะคะ ก็คืออ่ะเริ่มแต่วันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็ช่วงนั้นตู้โยฮันน่ามันมีแล้วก็เขาแจกเพชรฟรีใช่ไหมคะแล้วซึ่งเราก็ด้วยความที่เอ๊ะ เรา ไหนๆก็ได้เพชรฟรีละสุ่มมาซะเลยนะคะ ก็สุ่มไปทุกคนสิ่งที่ออกนะคะก็ แต่ได้ <laughs> สามสิบเพชรนี่คือแบบไม่ใช่สามสิบเพชรเอ้ยโย โยฮันน่าไม่ได้สามสิบเพชรทุกคนโยฮันน่านี่คือการสุ่มตั๋วค่ะ เห็นนะ เดี๋ยวแปะรูปให้ค่ะ เห็นไหมทุกคนก็คือ โยฮันน่าสุ่มเดียวได้ ดีใจมากกับอีกคนนึงทุกคน อันเนี้ยยอมรับเลยอันไอเนี้ยคือถูกแล้วก็คือ พอดีว่ามันมีช่วงดาวน์โหลดอะค่ะแคมเปญดาวน์โหลดครบนู่นนะคะ ก็ได้เพชรมาอีกสามสิบเพชร แล้วเราอะก็ไปทุ่มสุ่มตู้บาเซ็ตที่มัน rerun มาแล้วตอนนี้ไปแล้วนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราก็ได้บาเซ็ตมาอีกเหมือนกัน ทุกคนคือแบบคือแบบมันดีมากเลยอะแล้วอีกอย่างนะคะ ทุกคนบาเซ็ตเนี่ย เดี๋ยวเราอะแบบคือตกใจมากตอนนั้นสุ่มไม่คิดว่าจะได้ แต่ไม่พอแต่ได้ เอ็น พี สองเองทุกคน <laughs> ก็เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรา คือไอเดียวเราเนี่ยหมายถึงว่าแบบเฮ้ยอยู่ดีเราก็ได้มันก็ดีใจ เพราะว่าตอนนั้นเราสุ่มทั้งไอดีลองทั้งไม่ดีดักสุ่มพร้อมกัน แต่ไอดีลองไม่ออกนะคะ มาออกเป็นอันนี้อันนี้ แล้วก็ได้ เอ็น พี สอง มา ก็คือคิวสบายเลยทุกคนสบายมากนะคะโอ้โหโคตรชิลเลยนะคะ ก็ไอดีนี้เราก็มีบาร์เสร็จแล้วทุกคนไปดีใจอะแบบดีใจมากเลยได้สองตัวภายใน แล้วคือเราได้โยฮันน่ามาก่อนนะคะ ได้โยฮันน่ามาก่อน แล้วเราก็ค่อยมาได้บาร์เซตที่หลัง โอ้ยคือแบบมันกระชุ่มกระชวยมากเลยอะก็เลยโอเคทุกคนก็มาขิงแกดีแหละ <laughs> เพราะว่าในช่วงไลฟ์วันนั้นก็คือ เราบอกว่าเรายังไม่ได้โยฮันน่าใช่ไหมคะ หลังจากไลฟ์วันนั้นละค่ะก็ได้เลยนะ <laughs> ไปวันนี้เรามาเข้าสู่คลิปหลักกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ ก็สวัสดีนะคะเนาะก็ สวัสดีค่ะเนาะเราเองนะคะ ก็ช่อง FahRevo Treetanon ค่ะหลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราทำ คลิปอะไรไปนะ อ๋ออัดเนื้อเรื่องวาเลนไทน์ไปนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาลุย เก้าสิบ บวกบวกกันนะคะด่านนี้ ซึ่งบอส final boss นี่ก็คือน่าจะเป็นกาเนชานะคะ หรือพระพิฆเนศนั่นเองเนาะ หรือจินาโกะนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วซึ่งเดี๋ยวเราจะลอง damage ไปนะคะ damage เนี่ย เราขอโหตัวเอง up นี่คือแบบโมนี่ยังไม่ถึงไหนเลยนะ นี่เอานี่ ที่ไม่ใช้ก็มานี้ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นบาร์เซตแล้วเนาะ ก็นั่นแหละนะ <laughs> ก็เอ่อเดี๋ยว เปลี่ยน art เปลี่ยน art เฉยๆจะเปลี่ยน art โอเค อันนี้ก็ได้อะ เนี่ยน่ารัก โอ้โห น่ารักมากเลย ไป คือเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่า เรามาลุยกันสิว่าเราจะทำสอง turn ได้ไหมนะ ไป
いいでしょう。アサシネイト、受けたまわりました。
อ่ะ ต้องบอกก่อนว่าไอ้ด่าน เก้าสิบ บวกบวกเนี่ยทุกคนคือเรามีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือก็อตอรชุนเราอะค่ะ เราเลือกเป็นซูเปอร์ไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะน้องของเราน้องเฉยก็อตอรชุนนะคะ หรืออรชุนอันเตอร์เนี่ย เราจะได้ร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เริ่มเลย เพราะอีกอย่างอรชุนอันเตอร์เราเนี่ยสุ่มได้ เอ็น พี สอง นะคะ ก็สุ่มได้ตอนการันตีหนึ่งตัว แล้วก็อีกตัวนึงคือสุ่มได้ตั้งแต่ตู้อยู่แล้วนะคะ ก็โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยเนาะว่าจะทำสอง turn ได้หรือเปล่า แต่ว่าการ์ดอรชุนบัสเตอร์มาหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นยังเหลืออีกสองที่น่าจะมาได้อยู่
もう毎度ね。
はい、エヌエフエスサービスです。もちろん、ええ、そのように。
มา
ええ、
ลุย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 
そのように。はい、エヌエフエスサービスです。もちろんお望みのままに。
โอเค งั้นเราลอง damage เลย
星を行きましょう。星の灯火は消え、諸人は運命を裁かれる。マハープララヤ
เฮ้ย
帰る。
โอ้
帰る。
โห เรียง แต่ว่า damage แอบเบาเด้อ
狂い咲け。崩壊せよ。
อืม
炎の海、
แต่ยังไงก็รอดอยู่ดีนะ
雷の矢。
โอเค เราว่าเราลืม buff อะไรหรือเปล่า ดูซิของบัสเตอร์ เฮ้ย นี่ โอ้โห ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ ก็ค่ะ ก็ในเมื่อตอนนี้การ์ดบัสเตอร์ ทุกคนเห็นการ์ดบัสเตอร์ไหมคะ คือ มันมาดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็เรา buff ก๊อตไปเลยนะคะ
もう毎度ね。
นี่
完全敗北。よろしくね。完全敗北。よろしくね。
ก็เดี๋ยวเพิ่มดาบ
もう毎度ね。
แล้วก็สลับตัวเป็นโอเบรอนนะคะ อ่ะ
いいね、最高だ。
โอเค แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะลอง test damage ด้วยนะคะว่า damage ของ God เนี่ย ถ้าเรา เอ็น พี สองแล้วนะ จะเป็นเท่าไหร่
死に。
แล้วเดี๋ยวเราจะปรับเป็นโหมดช้า normal นะคะ ถ้าโฮกุ แล้วก็เพิ่มดาบ และโฮกุ
粛清、排除、そして英語、行きましょう。
บัสเตอร์ แล้วก็บัสเตอร์
了解しました。星の灯火は消え、諸人は運命を裁かれる。我は神の力を積み、その役割を果たす。世界は回り、悪は滅する。マハープララヤ。
โอ้โห
帰るべき場所に帰るがいい。
ทำไมแรงโอ้โหเบา มันไม่เบามันแรง
終わるがいい。
โอ้โห
狂い咲け。
โอ้โห
炎の海、雷の矢。
โอเค
ほう。
契約を続行しますか？
นั่นแหละค่ะ
いい判断です。
เราหลุดสอง turn ได้ อ่า
それでこそ私のマスターかと。
อันเนี้ยมันมันเป็นทีมที่เราปั้นเองอยู่แล้วนะคะ เอ๊ะแต่แป๊บๆก็จะได้แปดแสนแล้วนี่นะ แต่ต่อมาเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ทีมนี้นะคะ เราจะไปลองอีกทีมหนึ่งด้วยค่ะทุกคน อีกทีมหนึ่งนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่อีกทีมหนึ่งกันเลยดีกว่านะคะ ก็เมื่อกี้นี้เป็นทีมที่เราเล่นหลักๆอยู่แล้ว แล้วยังไง damage สอง turn มันสบายอยู่แล้วค่ะ แต่วันนี้เราเห็นว่าเราได้ในส่วนของอาโยฮันน่ามาแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองโยฮันน่ากันเลยดีกว่านะคะหมายถึงลองตัวโยฮันน่านะคะ ซึ่งก็เราได้มา แล้วก็เราจะลอง loop ดูเนาะว่าจะจะรอดหรือเปล่านี่ค่ะ ทีมโยฮันน่านะคะ ก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไว้เล่นน่ารักน่ารักนะคะ ก็อ่าก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราลองมาดูกันไป คืออันนี้อาจจะทำสอง turn ไม่ได้นะ เพราะว่าโยฮันน่าเราแค่ เอ็ม พี หนึ่งนะ แต่ก็ ลองดู ก็อ่ามันอยู่สาม turn ใช่ไหม งั้นเอาเป็น
守りたまえ。
อืม
吹き飛ばしたまえ。
อ่ะ
祈りたまえ。
อ่าฮะ
運命をかけた戦いであれば。今のうちに準備を。
โอเค งั้นโฮกุ
どうか。なるほど。
下がっているように。อันนี้เน้นไม่ได้เน้น turn เน้นเน้น loop ค่ะ เอ้ย
祝福し、信仰を満たせ。制限に身を委ねるならば、汝の滞在は許されん。レジェンダム・パーパトロヌス。
โอ้โหเขายิ้มน่ารักมาก
真実がなくとも。
เฮ้ย
そこです。自らの手で。
โอ้โห ถือว่าเบานะ เอ้ย เอ้ย เออ นั่นแหละ เออ โอ้โห โยฮันน่า
早掛けですよ。カルウェナ、熱を帯びなさい。
จริงๆเราควร
マルミアドワーズ。
อ่ะ งั้นในเมื่ออันนี้ละ เดี๋ยวขออนุญาตเล่นก่อนเลยนะ
どうか我らを救いたまえ。
เป็นของแถมให้
負けないぞ。
เผื่อบางคนอยากเห็นเนอะว่า
我は神の代理人。玉座に座るはその証明。
เอ็น พี โยฮันน่าเป็นไง โอ้ย
レジェンダム・パーパトロヌス。
โอเค อันเนี้ยอาจจะตึงมือหน่อย
白兵戦、行きます。今のうちに準備を。
งั้นเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีไหม โอเค เป็นอันนี้
いいことだと思う。君も一緒に休むかい？
อันนี้ใส่เกราะด้วย
いいことだと思う。
อ่า แล้วก็อันนี้ก่อน คืออันนี้เราจะลอง test ลอง test ก่อนนะ
我が祈り、なるほど。はい。
มันต้อง loop ได้
真理はなく、時の娘は幻に。我は玉座で神の栄光を指し示す。レジェンダム・パーパトロヌス。
ก็ยังเบา เบาอยู่
トンビ、よろしくね。祈ります。
เอ๋ย
神の恩寵、知恵の袋、
อืม
羽ばたいて。
เอ๋ย อืม อืม โอเค แล้วก็
我が祈りによって、
โยฮันน่า
なるほど。我は神の代理人。玉座に座るはその証明。レジェンダム・パーパトロヌス。トンビ、お願いね。
อื้อหือ
それ。トンビ、大きくなりましたね。
โอเค ตอนนี้ก็คงได้แค่
負けないぞ。そうですか。えい。自らの手で。光あれ。
อืม
さほどでは、さほどでは。
อ่า อันนี้ อันนี้คลิปหาของจริงแหละ <laughs> อ๋อ มีอาเธเรียอยู่ไม่เป็นไร เอาเป็น
我が祈りによって
何のために？
道を切り開きます。
もちろん。
ดีนะคิดแผนไว้ถูกอยู่
制限に身を委ねるならば、汝の滞在は許されん。レジェンダム・パーパトロヌス。真実はなくとも。
มีการตั้งการ์ดอีกด้วยนะ โอ้โห
それはいつか来る兆しの星。誰に呼ばれるまでもなく、あなたは星をかざすでしょう。アラウンドカリバーン。
ไอ้เหยว
突破します。
เฮ้อโฮกุเฉย
氷天装置、今野獣から檻が放たれた。僕の魅力で押しつぶしてや
เออ
出ないと。
อ่าจำได้ว่ามันเกาะรอบหนึ่ง โอเค มันเกาะรอบหนึ่ง
少しだけね。
なるほど。
もちろん。
นี่ยื้อนานกว่าที่คิดนะเนี่ย <laughs> จะผ่านไปเนี่ยโยฮันน่า
遠い楽園、開かれた希望、香るひとひらを送りましょう。兆しを抱いて歩みなさい。ウィンズ・オブ・アバロン。
光あれ。
อ่า
ここで、まっすぐ。
อืม โอเค อ่า ถูกคนมากลูก
白兵戦、行きます。
ถ้าเราอัพ เออ เดี๋ยวนะ
今のうちに準備。
は、なるほど。トンビ、よろしくね。お行きなさい。トンビ、よろしくね。トンビ、大きくなりましたね。
เอ้ย อืม
輝きたまえ。
白兵戦、行きます。
อ่ะ ลองดู ลองดู
我が祈りによって、み、なるほど。
そうかい？
ไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่า แต่ก็ลองดู
我は神の代理人。玉座に座るはその証明。レジェンダム・パーパトロヌス。
遊覧飛行っていうのかい？
อ่าฮะ
トンビ、お願いね。
โอเคจ้ะตายจ้ะ
眠いな。
เฮ้ย โอเค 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 โอเค
守りたまえ。祈りたまえ。いやー、暑い暑い。
ไม่รู้ได้เปล่าแต่ลองดู
どうか我らを救いたまえ。
ありえざる妖精。
なるどうか我らを救いたまえ。
対終末、対粛清防御、
自らの手で。
始め。
เออ นั่นแหละโยฮันนา
真理はなく、時の娘は幻に。我は玉座で神の栄光を指し示す。レジェンダム・パーパトロヌス。それでも永遠に祈りましょう。
กี่ turn เนี่ยสิบ turn
セーブしてあるので。
当然とはいえ、嬉しいものですね。皆さんのおかげです。
ก็สิบ turn ทุกคนเนาะก็อันนี้คือ loop แบบชิลๆนะคะ คือถ้าเป็นแบบ Buster เนี่ยเราเล่นแบบสอง turn สบายเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะคะ แต่อันนี้คือของแถมก็คือเรามาเล่นโยฮันน่านะคะ ก็มาใช้ตัวโยฮันน่าเนี่ยแหละค่ะ ก็ก็ถือว่าผ่านนะถึงแม้ว่าตายไปตัวหนึ่งนะจ้ะตายไปตัวหนึ่งแต่ก็นั่นแหละค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน เก้าสิบบวกบวกที่ใช้โยฮันน่าเล่น โอ้สบายใจมาก นั่นแหละค่ะก็ไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ ก็ช็อกโกแลตกระดองไว้ตืมเลยนะคะ ไม่รู้ว่าทำอะไร แต่นั่นแหละค่ะก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย